บันเทิงรายวันสวัสดีครับ วีวิโอเลตอวยพรวันเกิดเก้าจิรายุ ดูแต่ละภาพทำคนโสดว้าวุ่นอีกแล้ว ว้าวุ่นกันไปเลยทีเดียวสำหรับนักร้องสาววีวิโอเลต วอเทียร์และเก้าจิรายุ ที่มักจะเสิร์ฟมุมหวานๆปนความน่ารักของทั้งคู่ออกมาให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดในวันคล้ายวันเกิดของเก้าจิรายุที่มีอายุครบรอบ ยี่สิบแปด ปีในวันนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม วีวิโอเลตก็ได้โพสต์รูปภาพเพื่ออวยพรให้แฟนหนุ่ม โดยเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่า สุขสันต์วันเกิดสุดที่รัก วันเกิดนี้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง เป็นคนที่เท่จนทั้งประเทศว้าวุ่นไปเรื่อยๆ และจงเป็นคนไทยต่อไป คนไทยที่แปลว่าอิสระ และพูดไปเรื่อย อยู่กับเธอแล้วสนุกมาก ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างเลย เราจะอยู่ตรงนี้ และเป็นกำลังใจให้เธอเสมอทุกเรื่อง รักเธอพ่อหนุ่มนักร็อกซึ่งพอได้เลื่อนดูภาพสุดท้ายบอกเลยว่าฟินหนักมาก เพราะเป็นรูปที่สาววีหอบเค้กขึ้นไปเซอร์ไพรส์หนุ่มเก้าบนเวที ทั้งยังจุ๊บให้กำลังใจทำเอาคนโสดต้องตายเรียบ สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ